สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ช่องพี่หมูหันและพี่น้องทั่วประเทศครับผม
ครับได้ยินข่าวว่าหันมาเห็นทั้งหมด13ตัวหันได้หมดเป๊กตัวครับ
รอเบิ่งหันนะครับ13ตัวหมดไป10ตัวครับแต่ว่าก็เหลืออยู่3ตัวแต่ว่ามื้อนี้ก็เอามาเปิดอีกคือเก่าครับมื้อนี้
แสดงว่าตัวเนี้ยคนมีความเชื่อมั่นนะครับเนาะ
ครับ
นอกจากหันเขาเจอมีชาชีเข้าไปแล้วทีนี้นะครับวันนี้คืออันนี้คือตัวจริงของเขาแล้วนะครับ
แม่นครับ ครับ
วันนี้พอมาเห็นคลิปลงไปแล้ว คนว่านี่คือตัวจริงเสียงจริง
แม่นครับผมคน
คนกับการเพื่อซื้อเขาเก่านะครับเนาะ
ครับกลับมาซื้อคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นไว้วางใจศรีโต่นฟาร์มแล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่หมูหันเพิ่นมาให้เครดิตอีกพร้อมครับพี่น้องครับ
ครับมื้อนี้มีงัวมาเจ้าตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้เอามาฝากพี่น้องเฮาประมาณ15ตัวครับมีทั้งแม่สาวน้อยนะครับแม่สาวใหญ่ล่ะค่ะแม่ลูกก็มีครับมื้อนี้ครับ
ครับแสดงว่าวันนี้มีตั้งแต่ราคาหมื่นต้นๆไปนะครับเนาะ
ครับหลักพันก็มีไปหาหมื่นต้นแล้วก็มี20,000น้อยๆครับผม
ครับไปไปเบิ่งตัวแรกครับทีนี้ครับ
ครับ โอเคครับเอาตัวนี้เลยแล้วกันครับพี่หมูหันครับ
พี่น้องครับ
นี่โครงงามๆ
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะ
แม่สาวนะครับ
อายุประมาณครับ
15-16 เดือนครับใกล้ผสมแล้วนะครับนี่
15-16 เดือน ผมวันนั้นเขาบอกว่าหมูหันบอกความสูงเนี่ยเขาเจ้าจมไห้คนว่า
ครับ ครับตัวนี้ความสูงก็ ประมาณ135ครับ
ความสูง135เนาะ
ครับผม
พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวพี่น้องครับความสูงมัน135เนาะประมาณ
ครับ
14-15 เดือนพี่น้องครับ จุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีหน่อยเนาะ
เม็ดสีดีแห้งครับผม
เม็ดสีคือสีแดงเป็นแบบขังนะครับสีแดงก็แสบตาสมัยกี้เห็นว่านะครับดอกคลิปหูดำเครื่องเพชรดำพี่น้องครับออกบวชพี่น้องครับคือว่าไงคือสีดีครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เลี้ยงเขาเดียวกันเลยผสมเนาะเนาะซุ้มนี้เนาะ
แมนครับ
ตัวนี้ มันเด่นยังไงตัวนี้คิดว่า
ตัวนี้ก็ผมว่าสีละอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นงัวคันสิว่าโลนธรรมชาติก็คือสิบ่โลนดอกแต่ว่าเพิ่นเขาน้อยนะครับก็ดูบ่แก่แต่ดู
ครับ
มีเสน่ห์ครับผม
ครับว่าไงว่าเขาเป็นงัวเขากีเนาะ
ครับผม
อ่ะไอ้ครับมือนี้ราคาได้ครับมือนี้
ตัวนี้ครับผมลดลงมาอีกครับผมเหลือ 19,500 ครับผม
อ๋อหันรอบแรกจะบาทครับตอนที่ห้องไว้
21,000ครับ
21,000 บาท
ครับผม
มือนี้คือเอาออกเลย
เอาออกเลยครับมอบให้พี่น้องไปเลี้ยงเลย 19,500 บาทครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้ลดราคาจาก21,000เหลือ 19,500 บาทพี่น้องครับ พี่น้องมึงโตต่อไปตัวนี้งามงามพี่น้องครับแต่ไม่ได้กี่เห็นเป็นหลงสี่เป็นหลงวาวลูกซี่ไว้สุขหกพี่น้องครับ
แมนครับ
เอาไอ้ตัวนี้ลูกตัวใดงวตัวนี้
ตัวนี้ลูกเคฟ31ครับผม
ลูกเคฟ31ในสมัยใหม่คือเคฟ31ไว้
ครับผม
เบาเหรียญเบาเหรียญครับสมัยได้กี่นะง่วงงามมันสี่ต้องเป็นลูก CY096 วันนี้ได้กี่ตัวไปคือลูก
CY
SK520 เพิ่นว่าหาหน้าตัวเล็กเป็นงามๆสี่นะครับจนเป็นกระแสพี่นะครับตัวนี้เป็นลูก
ครับ
KF31 เนาะ
แมนครับ
อายุครับผม
อายุ8 เดือนครับ
อายุ8 เดือนพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ครับ
จุดเด่นยังไงตัวนี้ว่าตัวนี้จุดเด่น
โอ้หนังหนาย่นครับหนาเทาๆจังซี่แหละครับผมนี่หนาเทา แล้วก็หนังหนาย่นครับกระดูกแข้งขาใหญ่ครับผม
คือว่าไงจุดเด่นเรื่องเนื้อหนังเนาะ
ตัวนี้ เนื้อหนังดีครับ
หนังหนาย่นพี่น้องครับหนังหนาย่นนะครับลำตัวยาวพี่น้องครับตัวนี้ ลำตัวยาวคลิปหูดำนะครับพี่น้องครับเครื่องเพชรดำออกโบดนะครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้นะครับราคาไอ้
ราคาตัวนี้ 27,000 บาทครับ
27,000 บาทเนาะตัวนี้คือเขาขายพันธุกรรมหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ขายอนาคต
อนาคต ครับผม
เพราะว่าอย่างเพราะว่าในเรื่องเนื้อหนังพี่น้องครับแล้วก็ให้เบื้องท้ายเขาครับตัวนี้นะครับ คนนะ หันหาเป็นงัวเต็มสาวครับอันนี้ปุ๊บเต็มแม่ถึงยิงตัวนี้มันง่ายหน่อยเนาะ
ครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับเขาก็เฮ็ดน้ำเรียบร้อย
ครับปะตัวต่อไปไอ้
ตัวต่อไปเอาแม่นี้เลยครับผม
แม่นี่
ครับ ปานแก้วนี่นะครับผมน้องปานแก้ว
น้องปานแก้ว
แม่นครับ
อายุครับผม
อายุ 8-9 เดือนครับ
ความสูงครับไอ้
ความสูงตอนนี้ประมาณ125ครับ
พี่น้องครับว่าตัวนี้น้องปานแก้วเนาะ
ครับ
ความสูงประมาณ125พี่น้องครับตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าลำโตยาวต้นโตดีได้เนาะ
ครับบอดี้สวยครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยๆนึงแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ
แบบนี้เขาเบิร์นว่าจ้อยไอ้พวกนี้นะครับ
ผู้เพิ่นเลี้ยงเก่ง ครับ
ถือว่าเป็นสมส่วนพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงัวแม่สาวน้อยพี่น้องมันสิบ่อ้วนปานใด แต่ว่าก็ถือว่างามแล้วก็ตัวนี้ผมเบิ่งแล้วนะครับก็คือลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าพี่น้องครับแล้วก็มีความหนาลึกเนาะเพราะว่าตัวนี้มันว่ามันนั่น
ครับ แม่นครับ
เขาเรียกว่าบ่หัดคือยังทองมาครับแต่ว่านี้คือมันมีการเกาะของกล้ามเนื้อเยอะพี่น้องครับลำตัวยาวดีครับราคาไอ้หมูนี่
ราคา 18,500 บาทครับ500 บาทครับผมโอ้ได้งามๆเลยครับ
18,500 บาทหน่อยเนาะ เนาะงามอยู่ไอ้เนาะปะตัวต่อไปไอ้
ตัวต่อไปครับมาเบิ่งตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อย
แม่สาวครับ
ไอ้ครับบอยฟังเนี่ยหันหางัวใส่ยังสี่ไทยได้เฮ็ดเขาหัวหล่นเฮ็ดได้ฟรีมาอยู่นี่
เฮ็ดให้ฟรีครับอยู่นี่เฮ็ดให้ฟรีเลยครับผม
เอาพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าอยู่นี่นะครับหันหาอยากได้งัวเขาหัวหล่นนะครับอยากได้เพิ่นเฮ็ดให้เลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเฮ็ดให้ฟรีพร้อม
เอาลูกมา ครับ
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้พี่น้องเกษตรกรนะครับตัวนี้
แม่นช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยครับบ่ต้องไปออกเงินเพิ่มครับ
เอาตัวนี้ลูกตัวได้
ตัวนี้ลูก แจ็คพอตครับผม
แจ็คพอต100 ล้านเนาะ
ครับ
อายุครับผม
อายุ7 เดือนครับ
อายุ7 เดือน
แม่น
ความสูงไอ้
ความสูงประมาณ120ถึง125นี่นะครับ
120 ถึง 125เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับกับจุดเด่นก็คือสวยเนาะ
สวยครับ
smooth นะพี่น้องครับแล้วก็ต้นโตดีคลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเป็นออกโบดครับพี่น้องครับราคาไอ้มือนี่
ราคา 17,500 บาทครับ500 บาทครับผม
17,500 บาทพี่น้องครับอันนี้คัดมาได้ดีหากอยากให้เขาให้ ก็สั่งได้พี่น้องครับเอาไปตัวต่อไปไอ้
เฮ็ดให้ฟรีครับมามึงบักเทิกดีก่อนครับนี่พ่อพันธุ์นะครับได้มาตัวหนึ่งครับผม ได้มาฝากพี่น้องครับเอาอยู่บักลาอยู่
อนาคตพอพันเลยเนาะ พี่น้องครับเบิ้งพอไงตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีพี่น้องครับ ป๊าดนะครับ
นี่ครับ
ลูกตัวไอ้งวตัวนี้
เพิ่นว่าลูกอเมริกาเด้อครับเด้อ
อเมริกาใจเก่านี่บ่
ครับผมแม่นครับ
ป๊าดพี่น้องครับเบิ้งสี
นอกตั้งๆครับ
อายุเท่าไหร่งวตัวนี้ครับ
ตัวนี้อายุปีหนึ่งพอดีครับ
อายุปีหนึ่งเนาะ
ครับ
หูเชื่องหน่อยเนาะ
แม่นครับหูเชื่องเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
พี่น้องครับเพิ่นว่าอายุประมาณปีหนึ่งหูเพิ่งเชื่องจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีเนาะ
ครับ
สีก็คือว่าไงสีแดงเป็นแบบขามพี่น้องครับคลิปหูดำ เครื่องเพชรดำพี่น้องครับแล้วก็เบื้องชีด45
แม่นครับ
องศาพี่น้องตัวนี้ครับ
ครับ
ก็ถือว่าหันท่าเอาง้อเลี้ยงแบบตรงสีไปได้หน่อยครับมันก็ได้เชื่องเนาะ
ครับ
ได้เม็ดสีนะพี่น้องครับเราได้โค้งสร้างพี่น้องครับตัวนี้ ราคาหมูนี่
ราคา 27,000 ครับผม 20,000 แมนครับ
27,000 บาท ผมถามก่อนความสูงเลยว่าตัวนี้
ความสูงประมาณ133เนี่ยครับผม
133เนาะ
ครับ
พี่น้องครับ133ครับปะ ไปเบิ้งตัวต่อไป
เอาเรียกมาทางหุ่นปันนี้ครับทางหี
อ่ะพี่น้องครับมาเบิ้งตัวต่อไปคือว่าไงว่าคัดเข้ามานี่มันฝาแฝดจำบ่ได้พี่น้องครับ
ครับ แมนครับ
เดี๋ยวมันจะเบิ้งให้ว่าเป็นเบอร์เป็นเบอร์ให้พี่น้องจะบอกว่าเบอร์ใดจังซี่นะครับ
ครับ
คือบางเทืองัวพวกนี้เขาบ่ได้สนเข้าเขาใส่เมาเอานะครับเขาจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้อายุครับผม
อายุ7 เดือนครับผม
อายุ7 เดือนเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับอายุ7
ครับ
เดือน ความสูงครับไอ้
ความสูง122ครับ
ความสูงประมาณ122เนาะเป็นลูกตัวใดเนาะไอ้
ครับ ตัวนี้ลูกเพิ่นว่าลูก VL Rojo ครับ
VL Roger Designer มันว่า
ครับผม
จาก Santa Elena Land เพิ่นว่านะครับตัวนี้เป็นงัวพอพันธุ์นำเข้าจากอเมริกา
ครับ
ที่เขาเอิ้นว่าฐานะผู้ใดที่เลี้ยงงัวแดงต้องหูจักสาย VL นะครับเอาไอ้ราคาครับมื้อนี้
ตัวนี้ราคา 14,500 บาทครับ
14,500 บาทเนาะ
ครับ
ไปะตัวต่อไป
ตัวต่อไปเลยครับนี่
เอาพี่นะครับตัวนี้เป็นตัวต่อไปตัวนี้อายุเท่าไหร่งวดตัวนี้
ครับตัวนี้7 เดือนกันครับ
อายุ7 เดือน
ครับ
ความสูงครับ
ความสูง125ครับผม
ความสูง125พี่นะครับตัวนี้นะครับกับจุดเด่นหนึ่งคือเรื่องเม็ดสีเนาะ
ครับเม็ดสีดีครับ
โครงสร้างดี พี่น้องครับเหลือแค่เขาเรียกนะอายุที่เหมาะสมเพราะว่างัวหน่อยมันก็ถือว่าเต็มไปในพี่น้องครับเพราะว่าเขาเพิ่งจับแยกออกมาครับบางเทื่อนะครับ
ครับ แมน ครับอายุดี
แต่ว่าหันเขาเลี้ยงดีๆนะครับเขาก็สิตัวใหญ่พี่น้องครับตัวนี้คือลำตัวยาว นะครับลำตัวยาวมากพี่น้องครับเหลือแค่ว่าอ้วนซื่อๆนะครับ
ครับ
ราคาได้อีกรอบหนึ่ง
15,500 บาทครับ
15,500 บาทครับพี่น้องปะตัวต่อไปไอ้
ครับตัวต่อไปไปทั้งหมดเลยครับผม
โอเคพี่น้องครับวันนี้เบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนี้ อายุเท่าไหร่งวดตัวนี้
ตัวนี้อายุ9 เดือนครับ
อายุ9 เดือน
ครับ
ความสูงครับผม
ความสูงก็เกือบ130แล้วครับผม
เป็นลูกตัวได้ฮู้ป่ะนี่
ตัวนี้เพิ่นว่าลูก68ครับผมแต่ว่าบ่ได้ใบมาดอกตัวนี้
เป็นลูก เค68เนาะแต่ว่าได้ใบมาแต่ว่าตัวนี้คือโครงสร้างดีเนาะ
ครับ แต่ว่าโครงสร้างมันใหญ่แข้งขาใหญ่ดีครับ
ครับ เอาไอ้มูนี่ตรงสีราคาได้ครับมูนี่
ตัวนี้เปิดไปที่ 15,500 บาทครับ
15,500 บาทได้เนาะ
แม่นครับ
ไปตัวต่อไป
ครับ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้เลยก็ได้ครับผม
เอาตัวนี้ว่าหันเขาเจ้าต่อรองราคากันอยู่
ครับผม
นะครับแต่ว่าปิดไปแล้วเดี๋ยวเขาลองให้ลงอีกก็ได้ครับ
ครับผม
<laughs> ตัวนี้เป็นง้อพันธุ์ยังไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นแองกัสครับผมแองกัส
แองกัสพี่น้องครับตัวนี้ของเราเป็นง้อแองกัสอายุครับผม
อายุ7 เดือนครับ
อายุ7 เดือน
ครับ
เอาไว้ตรงสีราคาเนี่ยครับตัวนี้
ตัวนี้ราคา 9,500 ครับผม
9,500 บาทเนาะพี่น้องครับตัวนี้
ครับครับผม
ปะตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับนี่ครับตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เป็นงัวบีฟมาสเตอร์เนาะไอ้เนาะ
บีบัตเตอร์ครับผม
เป็นบีฟมาสเตอร์สาวน้อย
ลูกผสมครับ
ลูกผสมตัวนี้ครับ
แม่นครับ
อายุครับผม
อายุ7 เดือนครับ
ความสูงครับไอ้
ความสูงประมาณ120ครับ
ความสูงประมาณ120หน่อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยบีฟมาสเตอร์พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นเนี่ยคือ
ครับ
มีความเป็นบีฟมาสเตอร์สูงหน่อยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็อายุยังหน่อยอยู่พี่น้องครับเอาไอ้มือนี้ตรงสีราคาได้ครับมือนี้
ตัวนี้ราคา 15,500 บาทครับ
15,500 บาทนะครับเนาะ
ครับผม
ปกติบีฟมาสเตอร์นี่แยกกันซื้อเด้แต่ว่ามือนี้มันเป็นอย่างคือข้างในไปน่าจะได้ไปมือนี้แหละผมว่า
แมนครับ แมนครับผมหาเจ้าของตัวจริงว่าท่านพ่อมื้อนี้เราได้ไปแน่นอนครับ
ครับ ปะตัวต่อไปไอ้ที่นี่
อ่ะ ครับมาเบิ่งแม่ลูกครับผมพาเบิ่งแม่ลูกบัดนี้
มาเบิ่งแม่ลูกหน่อยเนาะ
ครับ แม่ลูกหัวโล้น
ครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกโตแม่
ครับผม
เห็นปะครับ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้
แม่สูงประมาณ145อยู่ครับไป
แม่สูงประมาณ145หน่อยเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกเขาตัวไหนครับตัวนี้
ลูกมีลูกแรกครับผม
พอได้หูป่ะครับ
เพิ่นว่าช็อกโกแลตครับ
คนว่าช็อกโกแลตได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้คนว่าเป็นลูกตัวแรก เป็นลูกของช็อกโกแลตพี่นะครับ
ช็อกโกแลตครับ
ไอ้แม่เขาผสมได้มั้งตัวนี้
ยังผสมยังครับผม
นั่นได้ผสมได้เนาะ
แม่นครับ
แม่ท่านได้ผสมนะครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ครับ แต่ว่าแม่มีนมติงเด้อบอกไปก่อนครับผมพี่น้อง
เอาแม่มีน้องติงคุณวานะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ได้เป็นโลนธรรมชาติไปเนาะเป็นแม่ลูก
แม่ลูกธรรมชาติทั้งแม่ลูกครับ
เป็นลูกตัวแม่พ่อแม่ท้องว่าง
ครับ
แม่มีหานมเนาะ นมติง
หกนมบุญแล้วครับ
หกคุณบ่ครับ
<laughs> ครับผม
เอาราคาไอ้มือนี่
ราคา 25,000 บาทครับ
25,000 บาทพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไปให้เบิ้งตัวต่อไปพี่น้องครับ
ตัวต่อไปครับตัวนี้เลย
หาหน้าผู้ใดเบิ้งแล้วว่ามันบ่สูจันอ่านก่อนว่าสาใจก็ให้ติดต่อมาทางเพจเพื่อนนี้รอบนึงพี่น้องครับเราสิบอกอีกทีนึงแต่ว่าเพิ่นเห็นถ่ายรูปเบิ้งเพิ่มเติมพี่น้องครับ
ครับ เดี๋ยวไทย ครับ
อ่ะตัวนี้เป็นงบบามันเนาะ
ครับบรามันครับ
ลูกตัวใดน้อยเนาะตัวนี้
ตัวนี้ลูกCY133ครับ
CY133 พี่น้องครับตัวนี้ของเราเป็นลูก
ครับ
CY133 อายุครับ
อายุ7 เดือนแล้วครับไอ้
อายุ7 เดือนแต่ตัวนี้เนื้อหนังดีหน่อยเนาะ
แมนครับเป็นงัวบีบบุบกระดูกหมูเขาเอิ้นบ่
ครับพวกนี้คือกระดูกบ่หลายมันเห็นเนื้อมาก่อน
ครับ
หาทางงัวตัวใดกระดูกใหญ่มันจะพันได้มีกล้ามเนื้อแต่ว่าหางงัวตัวใดกระดูกบ่ใหญ่มันสิเนื้อมาแล้วพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับ
เอาไว้มื้อนี้ตรงสีราคาใดครับมื้อนี้
ตัวนี้ราคา 15,500 บาทครับ
15,500 บาทนะครับเนาะ
แมนครับ
งามครับเบื้องดากของต้นพี่น้องครับนะครับสีเข้มดีครับพี่น้องครับ
ยิงจัดทรงดีๆนี่ยืนงามครับผม
ครับ ปะไอ้
ตัวนี้เลยครับผม
ตัวนี้
ครับ
ตัวผู้ตัวแม่อะไรตัวนี้
ตัวเมียครับผมตัวเมียอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์
ตัวแม่อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นว่านะครับตัวนี้
ครับ
อายุเท่าไหร่มั้งตัวนี้
ตัวนี้งัว6 เดือนนะครับเด้อเพิ่งแยกแม่มา6เดือน
โอ้ ว่ามันตัวผู้ไอ้พี่น้องเบิ่งลำตัวเป็นตะหนอกครับ
ครับ แม่เพิ่นใหญ่ๆงามๆเวียดนามเอาไปแล้ว
ครับว่าไงว่าได้เรื่องเนื้อหนังต้นโตเม็ดสีนะครับตัวนี้ครับ
ครับ
จะอ้วนดีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับอ้วนท้วน ลึกหนอกตั้งดี
ว่ามันตัวผู้แล้วพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ
แม่นมันใกล้ๆว่ามันตัวผู้
ราคาครับมื้อนี้
ตัวนี้ราคาเปิดไว้ 14,500 บาทครับ
14,500 บาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือขายความงามหน่อยเนาะ
แม่นครับ ขายอนาคต
อนาคตเฮ็ดเขานี่งามๆ สิบ่ธรรมดาเนาะ
ครับ
แต่เมื่อกี้ให้มันง่วงงามสิเฮ็ดเขานี่ ราคามี 4-5 หมื่นพี่น้อง แต่เมื่อกี้นะครับ หานามันใหญ่ขึ้นเต็มตัวงัวแล้วนะครับ เอ้า มานี้เบิ่งตัวสุดท้ายหน่อยแม่นบ่
ตัวสุดท้ายครับผมเลย
ตัวนี้ตัวสุดท้ายพี่น้องครับเพิ่นว่านะ อายุประมาณ
ตัวนี้ก็ 6 เดือนคือกันครับ 5-6 เดือน
5-6 เดือน
ครับ
งัวไงงัวหน่อยให้ได้เป็น
เสีย ว่ามันเป็นเมา <laughs> มาใส่เมาใหม่
ว่าเป็นหยังครับ วันนี้เบิ่งงัวตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
แม่นครับ
อายุครับผม
อายุ 5-6 เดือนนะครับผม
5-6 เดือนครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวน้อยพี่น้อง แต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีหน่อยเนาะ
ครับ
เม็ดสีดีนะครับ โครงสร้างก็ดีครับ ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ ประมาณความเล็ก
ความสูงประมาณ 110 บวกลบนี่แหละครับ
110 บวกลบพี่น้องครับ ตัวนี้เซานมไว้เนาะ
เซานมมาแล้วครับผม
เซานมกินหญ้ากินหยังได้ปกติเนาะครับ
ครับ
คือสิบ่หลังหน่อยเนาะ
บ่หลังครับ รุ่นนี้เพิ่นกายตายแล้วล่ะ
แม่นบ่ครับผม
ครับ
เอา อ้ายผมถามแหน่ หาหน้าตรงสีราคาได้มื้อนี้
นี่ราคาหลักพันครับ 8,500 ครับผม
8,500 บาทหน่อยเนาะ
ครับ เสืออนาคตเด้อ
อันนี้คือเฮาฮ้องซื่อเนาะ
ครับผม
ผมถามนะครับที่นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจของเฮานี่ ฟาร์มเฮาแถวตัวนี้
ครับพี่น้องครับ ศรีต้นฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ เฟซจริงเบอร์เดียว 0986350412 ครับ พิกัดนะครับ บ้านคำไฮ ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีเฟซศรีต้นฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับผม แล้วก็เฟซอัธชัยสุดบอนิดนะครับ เฟซส่วนตัวครับ
เบอร์ติดต่ออ้าย
เบอร์ติดต่อนะครับ 0986350412 เบอร์เดียวนะครับพี่น้องเด้อ ย้ำนะครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ